ไม่เหลือเลยงานนี้ เฮ้ย
เออไฟไหม้ไม่พอห้องบ้านไม่เหลืออะไรแล้ว
โอเค
แล้วก็รีเซ็ต
โอ
แล้วเปิดต่อ
ดีเซฟ
้
เอาเปิดกล่องฟันกันเออตามไปเปิดกล่องฟันกัน
เฮ้ย
ไม้ไม้ไม้
บ้านที่อันแสน
ในไม้เป็นแบบไหนวะไม้ต้นไม้ต้น เอาไม้ต้นเลยไม่มีปะ
ไม้ท่อนไม่มีอ่ะ
เอา
ไม่มีไม้เหรอ โอเคเอาผ่านด้วยไม่ใช่ไหม ไม้ต้น
พังหมดแล้วพังหมดแล้วอ่ะ
ไม้ต้นไม้ อันนี้กระจับกระต่ายไว้เนี่ยกระจับกระต่ายไว้เนี่ย
เอาไม้ต้น
ไม่ได้จับ
กระต่ายมาจากไหนนี่
กระต่ายมาจากเครื่องไอ้นู้เครื่องมายากลที่เราสร้างไว้
เนี่ย เออ
โอ
เออ้
กระต่าย
ไม่มีไม้เลยเหรอหาไม้ได้ปะ
อืม
เอาได้อยู่ข้างนอก ไม่พออีกไม้
เฮ้ยไม่เหลืออะไรเลย
ตั้งมันก็มีอยู่นี่หว่า เออมีได้ไปเลย มีอะไรเหลือแล้ว
อืม
สร้างเสร็จยังอะ
เราจะรีใหม่เหรอ
ใช่ก็จะอยู่อะไรแล้วตอนนี้มันไม่มีอะไรอยู่แล้ว
ไม่มีอะไรแล้วจิ๊กดอก
โอ้ยผ่านมากี่ฤดูเนี่ย
เก็บร้อยกว่าวันเองยังไงก็จะเป็นเริ่มแบบไม่มีมดอยู่แล้วเนี่ย
เออ
เอ้
รับของขวัญแป๊บ
ย เอาเราออกแล้ว